มาเติมของเข้าบ้านครับ เป็นอุปกรณ์หาอยู่หากิน พอหมดฝนน้ำเริ่มแห้งเหลือเป็นแอ่งเป็นแอ่งเนี่ย มันต้องตัวนี้เลยครับ ที่ดักกบ เราไปเจอหนองน้ำหนองน้ำหนึ่งมา กบอย่างเยอะ ก็วันที่เราไปเดินหาเห็ดกับโตโน่นั่นแหละ เดินไปเจอแอ่งน้ำพอดี เลยนัดกันไว้จะไปใส่แอบกบกัน ที่จริงถ้าใส่แงบกบเนี่ยต้องใส่เหยื่อด้วย เป็นพวกปลาตัวเล็กๆ พวกปลาเข็ง เป็นพวกลูกปลาหมอเนี่ย แต่วันนี้เราไปหาเหยื่อไม่ทันครับ จะใส่ไว้แต่แอบลองดูก่อน นี่แหละหนองน้ำที่เราพูดถึง เป็นหนองน้ำเล็กๆอยู่ในกลางป่ากระถิน รอบๆหนองน้ำเนี่ยแห้งหมดแล้วครับ ถ้าเกิดรอบๆหนองน้ำแห้งหมดเนี่ย พวกกบพวกเขียดมันจะไปไหนล่ะ มันก็จะมาหาอยู่หากินอยู่ตรงนี้แหละ เรื่องใส่แงบเนี่ยปล่อยให้เป็นฝีมือโตโน่ครับ น่าจะใส่เซียนกว่าเรา วันนี้ถือว่าลองแบบไม่ใส่เหยื่อดู เอาแอบไปวางแล้วก็เอาหญ้าคลุมไว้ทำเป็นโพรงไว้ เผื่อกบมันจะหลงเข้าไปอยู่ แต่วันหลังอ่ะจะไปเตรียมเหยื่อไว้ครับ ได้เป็นพวกลูกปลาหมอเนี่ยเห็นเขาใส่ก็ได้ตัวเยอะอยู่นะ เออ ถ้าเกิดใส่แอบกบแบบเนี้ย นอกจากเหยื่อพวกลูกปลาหมอใส่เป็นอะไรได้อีกครับ แนะนำมาได้เด้อ เตรียมมาสี่หลังครับวันนี้แอบ สี่หลังกับหนองน้ำเล็กๆแบบนี้น่าจะพออยู่ แต่ก็คุยกับโตโน่ไว้แล้วครับ นอกจากใส่แอบเนี่ย เดี๋ยวจะกลับไปเอาเบ็ดมาใส่ ใส่เป็นสองระบบดูเลย ทั้งใส่แอบแล้วก็ใส่เบ็ด ดูซิว่ามันจะเข้าอันไหนก่อน เห็นไม้แบบนี้แล้วเนี่ย มีป่าหญ้ามีอะไรเนี่ย ปลาไหลก็น่าจะมี แต่ลองเอาวันละอย่างก่อนครับ วันนี้หากบดูก่อน ถ้าหาหลายอย่างพร้อมกันมากเกินไป เดี๋ยวมันจะไม่ได้สักอย่าง ยุคสมัยเปลี่ยนไป อุปกรณ์หาอยู่หากินก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัย แต่ก่อนถ้าเป็นอุปกรณ์ดักปลาดักกบเนี่ย จะเป็นไม้มาสานเอา เอาไม้ไผ่มาผ่าเป็นเส้นๆแล้วก็สานขึ้นรูป แต่เดี๋ยวนี้อุปกรณ์หาปลาแบบนั้นก็มีอยู่ แต่มีที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย จะเป็นพวกแบบเคมีภัณฑ์ พวกตาข่ายเอามาห่อเข้ากับโครงเหล็กก็เป็นที่ดักปลาดักกบได้ละ ทั้งแบบใหม่แบบเก่าเนี่ยมันก็ดีคนละอย่างครับ ที่ดักแบบเก่าที่ทำจากไม้ไผ่เอามาสานเนี่ย มันก็ยังมีกลิ่นธรรมชาติอยู่ พวกปลาพวกกบเนี่ยจะไม่ค่อยระแวง แต่ถ้าเป็นแบบใหม่เนี่ยเอามาใส่ใหม่ๆอ่ะ พวกปลาพวกกบก็อาจจะระแวงได้ พอค่ำมาเนี่ยเราจะไปใส่เบ็ดกบทิ้งไว้ครับ แต่ก่อนจะไปเนี่ยขอมาตัดไม้ทำด้ามฉมวกใหม่ก่อน ไม่ได้หาปลาแบบใช้ฉมวกนาน อุปกรณ์ก็ไม่รู้ไปหลงลืมไว้ไหน เมื่อกี้เดินมากบโดดลงน้ำสองสามตัวเลยครับ แต่แอบที่เราลองใส่ไว้อะยังไม่มีกบเข้า น่าจะเป็นเพราะว่ายังไม่มีเหยื่ออยู่ข้างในแอบ แต่ไม่เป็นไรครับ แผนแรกยังไม่เข้า เรามีแผนสองอยู่ แผนสองที่ว่าเนี่ยก็ปักเบ็ดเลย ใช้เป็นเหยื่อขี้จักระเดือน ถ้าใส่เบ็ดกบเนี่ยข้างล่างเบ็ดอ่ะเขาจะทำให้มันเป็นแปน เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ใส่ให้มันเรียบๆ ก็เอาขี้ตมนั่นแหละครับ มากองไว้ แล้วก็ใช้มือลูบๆให้มันเรียบๆหน่อย หลังจากนั้นเราก็จะปักเบ็ดให้เหยื่อขี้จักระเดือนอ่ะอยู่ตรงที่มันเรียบๆพอดี แต่เราว่าวันเนี้ยโอกาสที่เราจะได้ตัวกบอ่ะน่าจะได้จากแผนสองเรามากกว่า โตโน่ใส่เบ็ดไว้ตรงเนี้ยหกเจ็ดหลังได้ครับเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่า แต่หนองน้ำหนองเนี้ยกบเยอะจริงครับเราเห็นด้วยตาละ โดดไปโดดมาอยู่เนี่ยบอกเลยวันเนี้ยถ้าเกิดมากินเบ็ดนะเสร็จเราแน่ เดี๋ยวค่อยมาดูกันครับขอไปดูปลาอีกหมายนึงก่อน ตอนหัวค่ำขี่มอไซค์มาเห็นปลาช่อนตัวเท่าแขนนี่นั่นไงครับนั่นไงเงาดำๆตัวลายๆนั่นอืมอืม ตัวโคตรใหญ่เฉียดตัวไปนิดเดียวเองจังหวะเรากำลังจะแทงอ่ะมันไหวตัวทันพอดีตัวใหญ่ไม่ใหญ่ดูที่เกล็ดได้ครับฮึนอกจากจะไม่ทันได้ตัวมาแล้วเนี่ยยังทิ้งเกล็ดให้ดูต่างหน้าอีกถ้าได้ปลาช่อนตัวเมื่อกี้เนี่ยพอเลยทำต้มยำกินกับโตโน่แน่โคตรเสียดายเลยว่ะทุกคน จะทันมันอยู่แท้ๆนอนหลับไหมเนี่ยคืนนี้แต่เอาเถอะทุกคนพวกปลาช่อนเนี่ยถ้าเกิดมันเคยมานะมันก็จะมาอีกเพราะว่าตามปากท่อเนี่ยเหมือนมันสร้างอาณาเขตมันไว้วันนี้ฝากไว้ก่อนแล้วกันถ้าเกิดเจอกันรอบหน้าไม่รอดแน่ วันนี้ได้แต่เก็บไปก่อนครับ แต่ก็ปักเบ็ดเอาไว้อยู่ครับเผื่อมันวกกลับมา เสียดายตัวอย่างใหญ่เลยเมื่อกี้เกือบสองโลได้มั้งนั่นขอไปพักก่อนครับเดี๋ยวดึกๆอ่ะออกไปยามเบ็ดกบต่อ